สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมแซมวิ่งนะครับทุกคน นี่นะฮะ มาพบกับตาเดียวอีกแล้วครับ เมื่อวานไปวิ่งกับบุญรอดครับ วุ่นวายมากเลยครับ วันนี้มา ทีมงาน นี่แล้วครับ นี่นะฮะ เมื่อวานรถเยอะมากครับ ทีมงานบุญรอด แต่วันนี้ เหมือนเขาจะขยายสระนะครับทุกคน เราพามาดูครับ โอ้ขยายมาถึงนี่ครับ ตอน วันนั้น เขาว่าจะเสร็จแล้วครับแต่อันนี้เขาขยายออกอีกนะครับทุกคน พามาดูครับ นี่ฮะ ตอนแรกถึงหลักเสานี่ครับทุกคนเนี่ย เขาจะเอาถึงหลักเสาปุ๊บแล้วเขาขยายมานี่อีก นี่ขยายมานี่อีก โอ้ สระสวยเลยครับทุกคนเก็บน้ำได้เยอะเลยครับนี่ นี่ฮะ วันนี้ก็มาแค่2 คันครับ อีกหลายๆคันไปไหนไม่รู้ครับ น่าจะยังเปื่อยอยู่ครับทุกคน อ่ะ2 คันก็2 คันครับทุกคนเอา นี่ฮะ เมื่อวานฝนตกนะครับทุกคน ดูเนี่ย ตกแรงครับ โอ้ตาเดียวทำอะไรอยู่เนาะ น่าจะแต่งขอบสระครับทุกคน แต่งขอบสระอยู่ครับ ดินใกล้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆดูสิครับ นี่นะ เหลือแค่นี้เอง มา50 รถก็หมดแล้วมั้งนี่ มา50 รถก็หมดแล้วครับบางทีก็ไม่ถึงครับทุกคน นี่ครับ ไม่งั้นก็100 รถไปอ่ะผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกัน ฮะ แล้วแต่เขาใส่เยอะใส่น้อยครับ มาแล้วครับ เที่ยวแรกแต่เช้าครับทุกคน นี่ฮะ สายเหลืองครับ ที่เนตครับ เทใกล้ๆครับเทปากบ่อครับทุกคน เทตรงนี้แหละนี่ นี่ฮะ นี่ครับ นี่นะฮะทุกคน แมคโครมันก็จะอืดๆนิดนึงครับคุณปู่ครับ นี่ฮะ แก่แล้วครับ <laughs> โอ้ มาแล้วครับนุ่นครับ โอ้สามชาวเลยครับ <laughs> มาแล้วครับพี่หมูครับ มัวแต่เปื่อยครับ นี่ครับ ไปครับ ให้ก่อนครับให้ก่อนให้ก่อน เลยมาเลย โอ้ เฮ้ยโบ เฮ้ย <laughs> เจ้านี่เนาะเขาก็เลยเขาก็เลย โอ้โห โอ้ยโดนอีกแล้วครับทุกคน เว้นเลยครับ โอ้โห อันนี้ วัยรุ่นชอบนะครับทุกคน พี่หมูนี่อายุประมาณ21 22ต้นๆนะครับเพื่อนๆอายุ20ต้นๆเป่ากองยังเนี่ยฮะ ไหนไหน โอ้ รุนแรงครับรุนแรงครับ โอ้ บาดมาสายไหนเจ้าอ่ะก็แล้วไหนคนละ3เที่ยวแล้ว
จัดไปจัดไป
โอ้
ทำไง
โมว่าแต่บันไดมันขูดครับ
มันไม่ขูดเลยครับ
นี่ครับว่าแต่บันไดมันขูดนี่นะครับ ผมว่าจะมาดูหลายทีแล้วครับทุกคน
ไม่ขูดครับ
ดู โอ้โห ไม่ขูดครับ นี่ครับ ชอบเร่งเครื่องเปล่า <laughs> เฮ้ยอันไม่สิเนี่ย
ไม่ครับ
โอ้อันไม่ครับโอ้ นี่ครับเขาเอิญนี่ยังเนี่ยเขาเอิญนี่ยังเนี่ย
ยักษ์นี่ยังดอก
โอ้ยเพิ่งเห็นครับอันไม่ครับฟาดรถวัยรุ่นตัวเนี่ย
วัยรุ่นเนาะ
โอ้นี่ก็หน้าตาวัยรุ่น
ไม่เจ็บฝาโลงก่อน
โอ้โหเงียบเงียบ <laughs> เงียบเงียบฝาโลงครับ นี่ครับโชคลำไพ2ครับ ครับพี่หมูครับเที่ยวแรกเที่ยวสองครับทุกคน ใส่เที่ยวแรกแล้ว เฝ้ากองยังบูเฝ้ามาโบเจ้าอ่ะ เฝ้ากองยัง
เฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ยแมนบู
รุ่นนี้ไม่เคยปล่อย
นี่รุ่นนี้ไม่เคยปล่อยครับไม่เคยปล่อยในนะครับเพื่อนๆย่านทองครับ ย่านทองครับว่ากล้าปล่อยในครับ
เติมน้ำมันก่อน
เติมแล้วเขามั่งเต้6 โมงคุณแม่เขาเล่นใน3เที่ยวแล้ว
เอาเลย
<laughs> โอ้ โห
<laughs>
มันน่าจรดว้ายอย่างงัว ว้าย โอ้ยหัวหน้าจดยางรั่วครับ
พี่แกเบอร์13ไหม
เบอร์13บอก ไปแล้วครับพี่หมูครับ โอ้ เดก้าสีแดง ครับโอ้ เอา หัวหน้าจรดครับ เอาโอ้แรงแรงแรง แรงไปพี่ นี่ฮะ ตั้งกล้องครับทุกคน อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ